มาพูดคุยกันในเรื่องของแนวทางการขอรับใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่นะครับซึ่งก็รวมไปถึงวิศวกรรมโลหการซึ่งอยู่ในสายเดียวกันนะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าระบบการกำกับดูแลการปฏิบัติวิชาชีพของในวิศวกรรมของไทยเนี่ยเจ็ดสาขานะครับ เพื่อให้มีการปฏิบัติวิชาชีพของวิศวกรเนี่ยถูกต้องตามหลักปฏิบัติและวิชาการ มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับรวมไปถึงสาธารณสมบัติทั้งหลาย และสิ่งแวดล้อมนะครับ วิศวกรทุกท่านจึงมีความจำเป็นจะต้องสะสมความเชี่ยวชาญ ความรู้ประสบการณ์ นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ เพิ่มพูนความรับผิดชอบในโครงการขนาดต่างๆนะครับ ที่ซับซ้อนใหญ่ขึ้นตามลำดับ แล้วก็มีการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะครับหรือเป็น lifelong learning เอ่อเลื่อนยังไงเนี่ย โทษโทษนะครับ
กดตรงนี้ได้เลย เลื่อน
โอเคนะครับวันนี้ หัวข้อการบรรยายก็ประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์กรอบความสามารถ ในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมองค์ความรู้ต่างๆนะครับลักษณะของงานวิศวกรรมควบคุมประเภทและขนาดที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิศวกร ผลงานทางวิศวกรรมที่ วิศวกรที่ขอเลื่อนระดับจำเป็นจะต้องยื่นเพื่อแสดงหลักฐานว่าท่านมีขีดความสามารถเพียงพอ ในการเลื่อนระดับนั้นๆและก็ข้อแนะนำในการเขียนผลงานทางวิศวกรรม นะครับ ผมคิดว่าจะใช้เวลาสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีในการพูดให้ท่านฟังนะครับแล้วก็ที่เหลือสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เรามาใช้กันเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นและซักถาม นะครับ วัตถุประสงค์ในการ คุยกันวันนี้เนี่ย ก็อยากให้วิศวกรพวกเราได้มีความ รู้ความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ในเรื่องของการเลื่อนระดับ เพื่อ เราสามารถมีความรับผิดชอบในงานที่ซับซ้อนมากขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับตามประสบการณ์และความเชี่ยวชาญความรู้ที่สะสมมา รวมทั้งเพื่อให้ วิศวกร ทุกท่านที่ ที่ประสงค์จะเลื่อนระดับ นะครับมีข้อแนะนำ มีแนวทางในการเขียนในการเขียนผลงานทางวิศวกรรม ในการเลือกผลงานวิศวกรรมของท่านเพื่อมา มาใช้เป็นผลงาน ดีเด่นนะครับเราเรียกว่าเป็นผลงานดีเด่น อย่างน้อยก็สองงานที่ปกติที่ต้องใช้กัน นะครับ ในกรอบความสามารถของ การประกอบวิชาชีพวิศวกรรม อันนี้เป็นข้อบังคับของสภาวิศวกรนะครับว่าโดยมาตรฐานการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม และก็ มาตรฐานการประพฤตินะครับเพื่อให้ผู้รับอนุญาตเนี่ย พึงปฏิบัติงานบนพื้นฐานของกรอบความสามารถอยู่ สามสี่ ข้อ ซึ่งปกติแล้วในข้อบังคับ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อบังคับ ตาม กรอบ มาตรฐานกรอบความสามารถของวิศวกรหรือ competency standard ของวิศวกรนะครับ กรอบความสามารถนี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดนะครับผมถือว่าเป็นตัวชี้วัด ในเชิงคุณภาพนะฮะที่ ของตัววิศวกรแต่ละท่าน ความสามารถของวิศวกรเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะครับเป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ก็จะมีอยู่สี่ด้านหลักๆโดยทั่วไปนะครับ เช่นได้แก่มีความรู้ในเรื่องที่ทำ มีความรู้ในสิ่งที่ทำเอาความรู้ที่มีนั้นอ่ะไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ รู้จักใช้คนรู้จักใช้ทีมงานเพื่อมาปฏิบัติวิชาชีพและการแก้ปัญหา และที่สำคัญคือมีความรับผิดชอบมีความตระหนักต่อ ในสิ่งที่ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อบังคับในเรื่อง ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยสี่ สี่เรื่องดังกล่าวนะครับมีความรู้ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมตามสายของตัวเอง มีความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้ความชำนาญในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรม นะครับมีภาวะผู้นำในด้านการปฏิบัติวิชาชีพวิศวกรรมการบริหารจัดการและการให้บริการทางวิศวกรรมทางวิชาชีพ มีความตระหนักในความรับผิดชอบต่อวิชาชีพสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องแรกว่า มีความรู้ในสิ่งที่ทำนะครับ ก็มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องที่ทำ รู้ทั้งเรื่องของทางวิชาการและก็มีความรู้ทั้งเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ รู้ว่ากฎหมายมีขอบเขตแค่ไหนนะครับสิ่งใดบ้างที่กฎหมาย อนุญาตสิ่งใดบ้างที่กฎหมายไม่อนุญาต นะครับ วิศวกรที่ปฏิบัติวิชาชีพเนี่ยจะอ้างว่า ไม่ทราบกฎหมายไม่รู้กฎหมาย ไม่ได้ นะครับ และบอกว่าไม่ใช่เรื่องของเทคนิคไม่ใช่เรื่องวิชาการไม่ใช่เรื่องวิชาชีพก็ไม่ได้นะครับ เพราะกฎหมายมันสัมพันธ์กับการประกอบวิชาชีพประกอบกิจกรรมให้อยู่ในลักษณะของสัมมาทิฏฐินะครับทำสิ่งที่ถูกต้อง เห็นเห็นในสิ่งที่ถูกที่ควร นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ในส่วนของวิศวกรรมเหมืองแร่ก็จะพบอยู่บ่อย ในเรื่องของการทำเหมืองออกนอกเขตประทานบัตร ไม่ว่าโดยเจตนาหรือไม่เจตนานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักปฏิบัติและวิชาการนะครับ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของการ บกพร่องทางจรรยาบรรณด้วยนะครับ การไม่การละเลยมาตรการความปลอดภัยอันนี้พบบ่อยมากนะครับปล่อยให้หน้าเหมืองสูงชันมีความเสี่ยงต่อการพังทลาย เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ วิศวกรวิศวกรทุกท่านจะต้องมีคุณสมบัติด้านนี้อยู่นะครับในขีดความสามารถที่ ด้านที่หนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องที่สองเมื่อมีความรู้แล้วเนี่ยเราสามารถ ที่จะเอาความรู้ที่ที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรม มาประยุกต์ใช้ในการวางแผนงานออกแบบ นะครับวางแผนงานทำเหมืองวางแผนการประกอบโลหกรรม วางแผนในเรื่องของการ แต่งแร่วางแผนในการพัฒนาแหล่งแร่นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถ ในการ ประเมินในการ รู้ผลกระทบของงานวิศวกรรม รู้ผลกระทบของสิ่งที่ตัวเองได้ทำนะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็จะบอกนะครับว่ามีการร่วมกิจกรรมการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องอย่างเพียงพอ นะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าการทำงานของวิศวกรเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรา <coughs> มีความรู้ประจบปริญญามาแล้วเนี่ย ก็จะอยู่นิ่งอยู่แค่นั้นนะครับ เทคโนโลยีมีการพัฒนาต่อเนื่อง เรื่องของการ พัฒนาด้านต่างๆก็มีอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิศวกรที่ดีนะครับที่มีคุณภาพ ที่มีความสามารถเนี่ยก็จะต้องสามารถพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลา นะครับเป็นเรื่องของ lifelong learning และเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของ personal ผมถือว่าเป็น personal เป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ท่านจะต้องพัฒนาตนเองนะครับ อย่างน้อยเพื่อคงสภาพ ความสามารถของตน นะครับและเพิ่มความสามารถ ให้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและก็การเปลี่ยนแปลงของวิชาชีพทางวิศวกรรมนะครับ ท่านจะพบว่าปัจจุบันนี้โครงการต่างๆมีความซับซ้อนมากขึ้น มีความเกี่ยวข้องกับวิชาชีพสายอื่นๆมากยิ่งขึ้น โครงการยุ่งยากมากขึ้นนะครับแล้วก็มี มีความ ซับซ้อนเกี่ยวพันกับ เรื่องอื่นๆนอกเหนือจากวิชาชีพวิศวกรรมมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าท่าน อยู่ในสายวิชาชีพวิศวกรรมแต่ต้องมีความเข้าใจนะครับมีความเข้าใจ คือความเข้าใจในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องทางเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม นะครับการจัดการ เป็นต้น และก็ยังมีความสามารถในการวินิจฉัยเลือกใช้ วิธีการในแก้การแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนได้อย่างเหมาะสมนะครับนี่ถือเป็นขีดความสามารถ ด้านที่สองของวิศวกรทุกคนนะครับทุกคน ถึงจะพบว่าขีดความสามารถเหล่านี้เนี่ย วิศวกรแต่ละระดับก็จะมีไม่เท่ากันนะครับ ส่วนวิศวกรที่เป็นสามัญวิศวกรมีประสบการณ์สูงสูงหรือวุฒิวิศวกรเนี่ย เราก็คาดหวังว่าท่านจะมีความสามารถครบทุกด้านนะครับครบทุกด้าน วินิจฉัยได้ดีเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเหมาะสม สามารถเดียวกับ ปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนได้อย่าง มีประสิทธิภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในด้านที่สามนะครับในด้านที่สามมีภาวะผู้นำ นะครับมีภาวะผู้นำในการปฏิบัติวิชาชีพวิศวกรรม เราก็บอกเลยไปถึงเรื่องการบริหารจัดการ นะครับการปฏิบัติวิชาชีพ นะฮะ ภาวะผู้นำไม่ได้หมายความว่าเป็น ผู้นำหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็น leader ของในทุกๆกลุ่ม ในทุกๆครั้งนะครับ แต่การทำงานวิศวกรรมนี่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเป็นการทำงานในลักษณะของการทำงานเป็นทีมนะครับ น้อยมากที่วิศวกรจะทำงานได้คนเดียว นะครับ มีทีม ทีมไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย จะต้องทำงานร่วมกันนะครับ ทีมที่ว่าจะเป็นทีมวิศวกรด้วยกันเองหรือทีมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มีนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในทีมงานมีนักเศรษฐศาสตร์ หรือใครต่อใครเนี่ยนะครับยิ่งโครงการที่มีความซับซ้อนสูง ก็จะมีทีมงานซึ่งมาจากสายงานอื่นๆอยู่มากนะครับหลากหลายทีเดียว ดังนั้นวิศวกรเองต้องมีภาวะผู้นำนะครับเพราะผู้นำที่นี้หมายถึงว่าสามารถที่จะ บริหารจัดการสามารถที่จะสื่อสาร นะครับทำงานเป็นทีมกับคนอื่นในทีมงานได้อย่างดีนะครับ สื่อสารได้ชัดเจน เข้าใจได้ตรงกัน มีความเข้าใจในแนวคิดในเป้าหมายของงานร่วมกันนะครับ สามารถให้ความรู้ฝึกฝนรวมทั้งนำพาทีมงานให้ บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ พวกนี้เป็นเรื่องของภาวะผู้นำนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้างานไม่จำเป็นต้องหัวหน้าทีมทุกครั้ง แต่ต้องมีภาวะผู้นำ อย่างนี้นะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่นี่ในข้อ สามจุดหนึ่ง ได้พูดถึงเป็นเรื่องแรกคือเรื่องของปฏิบัติในกรอบจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม นะครับ ซึ่งใน ข้อบังคับของสภาวิศวกรเองเนี่ย ก็จะมีข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณวิศวกร อยู่แล้วอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ วิศวกรทุกท่านจะต้องมีความเข้าใจ มีความเข้าใจและถือเป็น เป็นความพร้อม หนึ่งเรื่องนะครับก่อนที่ท่านจะ ปฏิบัติวิชาชีพเนี่ยท่านจะต้องมีความพร้อมมีความเข้าใจในเรื่องจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม เป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่ <coughs> ยังไม่ทราบเรื่องข้อบังคับจรรยาบรรณก็ หาอ่านได้นะครับจากเว็บไซต์ของสภา